1 2 3
ไอ้ทูนอยากกินมักผีพวน
ไปเฮ็ดแจ่วมา
นี่เด้แจวหวานเฮาอีสานบ้านทุ่ง เอาไป
อ้าวมาแล้วฮอดแล้วใส่หาเบิ่งบัดนี้
โอ้
โอ้
องตรงคุณนะ
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
องตรงองตรงพูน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 
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
แดงใจวายแดงใจวายแดงใจวายถือใจบักหัวหล่อน
พูนพูนพูน
ไปปฏิบัติการเฮา
เอา
อ
ปาด
ปืาดเอาพุ่นน่ะเอาตรงอยู่
ดพุ่นน่ะ
ปาด
เอาบัก แดงๆมาบักแดงๆมา
อีหยังมากินก้อนเฮานี่
นกนกนก
จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อน
โอ้ยมีเจ้าของแล้วนะคะ
มา
อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ อันนี้กินได้ อู้เลิศ
ปาด
เอามาเป็นพวงมัน
เนียน
กะเลิศกะหยังเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาใบมันเด็ดเดียว
บอ เด็ดเอาต่อเอ้ย
อุ้ย
พี่น้องหมู่เจ้าเคยเห็นบ่พวน
ใส่ไป เดี๋ยว
แดงองตรงอยู่พุ่นน่ะ
ใส่ คือ
แซ่บสายขึ้น
โอ้ย
ตกคันแท้หน้าละบัน
นั่นนะเปียนั่นน่ะ
จะนี่ละ
นั่นแหละเออนั่นแหละ
โอ้โห
พ่อข้าวแล้วเข้าป่าเดินดงไปตามพงไผ่หนาป่าพงดงไม่เดินไปได้เห็นหมากผีพวนวาลาส่วนพี่น้องกินหมากผีพวน
อ๋อ ใส่กินให้เบิ่งกันนะบัดนี้ กินแจ่วกินแจ่ว
นัวมาก
คุณน่ะปอกลอกตรงนี้ออก
อุ้ย
เพียเพียเพียอุ้ย
ยุ่งก็กินหอดคนคนแสบแต่บ่เสียมันลองมึงได้อพี่น้อง <laughs>
อ่ะปอกเปียกจังซี่ได้นี่
ฮะ
เดี๋ยวนี้ยุ่งกับเมาเพราะ
เขาเฮ็ดจังซี่เตี่ย
อืม
อื
<laughs>
ม
ใส่แจ่วใส่แจ่วมา
ยัมมี่ยัมมี่ อร่อยเนื้อบ้านเฮาเนาะแซ่บ มาเด้อพี่น้องกินหมากพริกพวนบ้านเฮาผลไม้อีสานบ้านเฮาของแท้
เออหวานตา
แน่นอน
หวาน